Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? The show starts in ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, go.
ประเทศบรูไน หรือ บรูไนดารุสซาลาม มีเมืองหลวงคือ บันดาร์เสรีเบกาวัน มีศาสนาประจำชาติคือศาสนาอิสลาม ภาษาประจำชาติ ภาษามาเลย์ ภาษาราชการ ภาษามาเลย์ ลักษณะทางภูมิศาสตร์ บรูไนมีพื้นที่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือบนเกาะบอร์เนียว ในทะเลจีนใต้ ภูมิประเทศประกอบด้วยพื้นที่สองส่วนที่ไม่ติดกัน โดยพื้นที่ด้านตะวันตกมีประชากรประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนพื้นที่ตะวันออกซึ่งเป็นภูเขา สำหรับพื้นที่ชายฝั่งทางด้านเหนือของบรูไนติดกับทะเลจีนใต้ ส่วนพรมแดนทางบกที่เหลือทั้งหมดถูกล้อมรอบด้วยรัฐซาราวักของประเทศมาเลเซีย ประชากร มีจำนวนประชากรประมาณ สี่แสนหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ คน ส่วนใหญ่มีเชื้อสายมลายู รองลงมาคือ จีนและชาวพื้นเมือง และสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปนี้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในประเทศบรูไน คือ อุทยานแห่งชาติอูลูเต็มบูรง เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศป่าฝนเขตร้อน ที่รวมพืชและสัตว์ป่าหายากนับพันชนิด บนพื้นที่กว่า ห้าหมื่น เฮกตาร์ มีขนาดใหญ่หนึ่งในสี่ของพื้นที่ประเทศบรูไน เราจะได้เห็นลิงจมูกยาวและผีเสื้อราชาบรูคที่พบได้ในเฉพาะประเทศบนหมู่เกาะบอร์เนียวเท่านั้น เนื่องจากเป็นพื้นที่ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุด จนได้ฉายาว่า มงกุฎสีเขียวแห่งบรูไน อยู่ท่ามกลางภูเขา น้ำตก ทะเลสาบ ลำธารที่ใสสะอาด ถึงขั้นว่ามองจากที่สูงลงมายังมองเห็นสัตว์ใต้น้ำ เดินเมื่อยๆ ก็ลองมาผ่อนคลายกับสปาปลา จุ่มเท้าลงไปในน้ำ เหล่าปลาตัวเล็กตัวน้อยก็จะกรูกันเข้ามาตอดที่เท้า ที่นี่มีกิจกรรมให้เลือกทำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเดินชมสัตว์ป่า นั่งเรือยางล่องแก่งสุดตื่นเต้น ล่องแพไปตามแม่น้ำชื่นชมธรรมชาติอย่างใกล้ชิด ตกปลาชิลๆ แคมปิ้งกลางป่า สัมผัสชีวิตของชนเผ่าพื้นเมือง ตกกลางคืน หากใครยังไม่เหนื่อย ก็สามารถออกไปสำรวจเรื่องราวของเหล่าสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ในเวลากลางคืน อุทยานแห่งชาติแห่งนี้ต้องเดินทางเข้ามาทางเรือเท่านั้น เดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงจากเมืองหลวง แต่ถ้าจะมาเที่ยวที่นี่ ขอแนะนำให้เผื่อเวลาไว้ประมาณ สองถึงสาม คืน เพราะในป่าแห่งนี้มีพื้นที่กว้างและมีอะไรให้เราค้นหาอีกมากมาย ไฮไลท์คือ Canopy Walkway ทางเดินลอยฟ้า เราจะต้องขึ้นบันไดไปเรื่อยๆกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ขั้น ยังไม่ถึงก็ตื่นเต้น ลมเย็นๆพัดผ่านตัว ระหว่างทางมีเสียงสัตว์รายล้อม เสียงแมลงร้องแบบเซอร์ราวด์ พอมาถึงยอดสุดของบันได ภาพที่เห็นเรียกคืนความสดชื่นกลับมาเลยค่ะ ได้มุมมองเหนือยอดไม้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา มีหมอกลอยชั้นๆสวยงาม ดูพระอาทิตย์ขึ้น เดินเล่นสูดอากาศบริสุทธิ์เต็มปอด สะพานแขวนแกว่งเบาๆ ก็จะเสียวหน่อยๆ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ และนี่เป็นแบบจำลองโมเดล อุทยานแห่งชาติอูลูเต็มบูรง ที่กลุ่มดิฉันได้จัดทำขึ้น ข้อมูลที่นำเสนอมาข้างต้นนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อย ขอบคุณค่ะ